สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สี่ดาบค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้เนาะ มีความต่างนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรบางคนเนี่ย อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีคนรักนะ ก็เหมือนไม่มี มีความเหงานะคะ มีความเขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ บางคนมีคนรักที่อยู่ไกลกันมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์นี้แทนที่จะ ดำเนินคืบหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไป ต้องมาหยุดชะงัก เพราะว่ามีอุปสรรคในเรื่องราวของระยะทางเวลาที่ไม่ตรงกันนะคะ บางคนมีปัญหาในความสัมพันธ์ แต่ปัญหานั้นๆที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ถูกแก้ไข วางไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรือคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีพันธะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องราวของการงานที่จะต้องดำเนินการไปนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ แต่ก็ยังประคองแต่ก็ยังถือกันและกันไว้อยู่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายน 2566 นี้นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Empress นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่7เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ชาริออตค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะมีชาววันศุกร์ด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะมองว่าจะดีขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะใครที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะมี plan นะคะวางแผนนะคะที่จะมาพบเจอนะคะเดินทางนะคะถ้าหากว่าหรือใครที่เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันนิ่งเงียบมันจืดจางมันไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้นะคะจะมีการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะจะมีการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอจะมีการดูแลกันอย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะก็มองว่า บรรยากาศความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะมี plan มีโอกาสที่จะเดินทางร่วมกันไป เขาเรียกว่าไปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะหรืออาจจะไปเขาเรียกว่าติดสอยห้อยตามนะคะไปทำงานแล้วก็ เขาเรียกว่าไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันจะมีบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ หวานกันมากขึ้นแน่นแฟ้นกันมากขึ้นอบอุ่นมากยิ่งขึ้นจะมีการเอาใจใส่กันและกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่6เหรียญค่ะในเดือนนี้นะคะคุณและเขาอาจจะพากันไปทำบุญก็ได้นะ อัศวินถือไม้เท้านะคะมีหน้าไพ่ของการเดินทางมีหน้าไพ่ของการทำบุญนะคะและเป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคู่ของคุณนะคะ ตัวคุณก็ยังคิด เขาเรียกว่ามีความมั่นคง มี passion ที่ดีกับคู่ของคุณอยู่นะคะ คุณคิดว่าคนนี้ มันอาจจะมีบ้างค่ะที่เรารู้สึกแบบไม่เข้าใจ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ แต่ก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ยังยอมลงให้กันนะคะ ก็ยังเจอกันคนละครึ่งทาง ก็ยังมีการให้และได้รับ ก็ยังมีความมั่นคงนะคะ คุณคิดว่าคนคนนี้แหละนะคะ ที่จะสามารถที่จะพัฒนาเป็นครอบครัวกันได้นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันบางคนบางกรบางคนนะคะ ที่ยังไม่ได้สถานะในเดือนนี้คุณและเขาจะสนิทกันมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะ ขอกันและกันเป็นแฟนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณก็คิดว่าเขานี่แหละ คนคนนี้แหละนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ แต่ก็ยังหยิบยื่นนะคะ น้ำใจหยิบยื่นความรัก หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ความรู้สึกมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะ คู่ของคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่เดวิลค่ะ ค่อนข้างที่จะตัวติดกันนะ เขาติดคุณหรือคุณติดเขาเอ่ยนะคะ เขาติดคุณหรือคุณติดเขานะคะ แบบเจอคุณต้องเจอเขา เจอเขาก็ต้องเจอคุณน่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาหึงคุณ เขาหวงคุณนะ ทุกครั้งที่คุณแบบอาจจะคุยกับเพื่อน หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรประมาณนี้ กับที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย เขารู้สึกหวงคุณ เขารู้สึกหึงคุณ เขาไม่อยากให้คุณไปคุยกับใครเลย เขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วก็คิดมากนะคะ คิดแบบ อาจจะตัวชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเองในเดือนกันยายนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเจ้าเสน่ห์ คุณอาจจะสวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้น ทำให้คู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะหึงแล้วก็หวงคุณอยู่นะคะ ดังนั้น อาจจะต้อง เขาเรียกว่าดูแลใจเขานิดนึง เห็นใจเขานิดนึง แคร์ความรู้สึกเขามากขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ Temperance ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ราศีมังกรลัคนามังกรนะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ จะมีการเขาเรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่หลัง ที่มันนิ่งเงียบที่มันนิ่งเฉยนะคะ ให้มันพัฒนามากขึ้นนะคะ คุณกับเขาต่างคนต่างปรับจูนเข้าหากัน มีอะไรก็จะคุยกัน หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กันดูแลความรู้สึกดูแลจิตใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ร่วมกันนะคะ อาจจะเดินทางพากันและกันไปหาครอบครัวนะคะ ไปรู้จักคนรอบข้าง ของคุณกับเขานะคะ ให้รู้จักกันสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์จะ เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่3ดาบค่ะ และเป็นไพ่4เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าคุณมีคำถามไม่พอใจ นะคะ หรือมีปัญหาจุกจิกใจ อย่าเก็บไว้ อย่าถือไว้นะคะ มีอะไรสงสัยให้พูดคุย อย่ากอด อย่าเก็บไว้แล้วคิดไปเองคนเดียว ทั้งตัวชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรและคู่ของคุณที่มาและคนส่องที่มาส่องคลิปนี้นะคะ คือถ้าหากว่าคุณมีแฟนเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ย เขาอาจจะนิ่ง เขาอาจจะเงียบ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ ว่า เอ้ย เขาแบบสวีทหวานแหววรักคุณขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน ดังนั้นอาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามแสดงออก หรือว่าพยายามที่จะ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ต้องพูดคุยกันนะคะ อย่าเก็บไว้ อย่าสงสัย อย่าระแวงนะคะ มีอะไรให้คุยกัน คุยกันก็ต้องคุยกันแบบมีสตินะคะ ไม่ใช้อารมณ์ด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ